ครับ เพื่อนๆ ตอนนี้เป็นตลาดแลง เทศบาล ตำบลหัวนา ช่วงค่ำๆครับ ช่วงห้าโมงแลงห้าโมงครึ่งโดยประมาณ พี่น้องก็มาหลาย หลายซอยพี่น้องหลายซอย ด้านในก็มี ด้านในก็มีครับคนด้านใน นั่นเป็นอาหารสด แหน่ ผักสดผักมีหลายอย่าง ด้านนอกก็มี <laughs> สวัสดีครับ ด้านนอกก็มี
เออ
ด้านนอกก็มี เดี๋ยวจะเบิ่งจักหน่อยเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะพี่น้องว่ามีอีหยังแหน่ ผลไม้ละไม้ร้านนี้เป็นผลไม้ครับโอ้ยหลายอย่างแอปเปิล ของสดๆใหม่ๆ ผักมี แอปเปิลนี่หน่วยใหญ่หน่วยละสิบบาทพี่น้องหวานเจี๊ยบเลย อืมอันนี้ของนอก ผลไม้นอกนะครับผลไม้นอก แอปเปิล หน่วยใหญ่พี่น้องหน่วยละสิบบาท อันนี้เป็นสาลี่ครับสาลี่ห่อ อันนี้เป็นทับทิม ครับล่องกล่องหวาน ชิมเบิ่งแล้วเมื่อวานนี้ซื้อไปกิโลหนึ่งหวานเจี๊ยบเลยครับ ซื้อไปว่านนี้หวานเจี๊ยบเลย มีหวานเจี๊ยบครับผมซื้อไป ซิมแล้วครับว่านี่หวานเจี๊ยบเลยครับ ผมชิมเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้หวานเจี๊ยบเลย มีหลายอย่าง ลำไยก็เป็นผลไม้นอกฤดูกาล มีทุกเวลาลำไยพี่น้อง มีทุกเวล่ำเวลาอันนี้เป็น แก้วมังกร แก้วมังกรแก้วแก้วมังกรลำไยผลใหญ่พี่น้อง แก้วมังกร อันนี้เป็นร้านผลไม้ ก็มีเห็ด ถุงละสิบบาทเอาไปแกง ขึ้นซื้อ ขึ้นซื้อขึ้นซื้อ เป็นร้านผลไม้ ด้านในก็มี หลายๆอย่างพี่น้องไปเบิ่งบ่จักหน่อย ร้านขายปลา ปลาเผาตัวบักใหญ่พี่น้องโอ้ยตัวใหญ่ ตัวเป็นโลเลยครับ ตัวเป็นโลเลย ปลาเผา ร้านปลาเผา ร้านพะโล้ปลาเผาครับ โตสดๆพี่น้องย่างเนื้อแน่น แม่ค้าเว้าได้แม่ค้า เออใหม่ๆเลยเนาะใหม่ๆเลย
จ้าปลาเผาใหม่ๆเลย
เนื้อแน่นเนื้อหวาน
รสเด็ดค่ะ
แม่ค้าใหม่หรือเก่าเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
หน้าผากคือกว้างแท้
จ้ากว้างคืออันนั้นล่ะค่ะ
มันตัวได้หน้าผากเจ้านั่น
ราคาก็กว้างคืออันนั้นล่ะค่ะ
<laughs> อ่อนซ่อนเด้ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน ผู้บ่าว ซื้อปลาเผาพี่น้อง เมื่อกี้เบิ่งปลาเผามาแล้วพี่น้อง เบิ่งปลาเผามาแล้ว มีหลายหลากด้านในพี่น้อง มีหลายหลากด้านใน ไปเบิ่งผักสลัดบ่ด้านในครับผักสลัด ผักสลัดน่าจะมีอยู่นะด้านใน ย่างไปส้ม ย่างไปส้ม น่ากินน่ากินน่ากิน สีสวยสีสดพี่น้อง ชิ้นละห้าบาท แม่ค้าก็สวยสวยพี่น้อง อุ้ยหน้าบ้านหวาน ล้างบ่ละมือน่ะผู้บ่าวน่ะ ผู้บ่าวล้างบ่มือนั่น อ๋อใส่ถุง แซวผู้บ่าว รอ คนนั้นเป็นหม่องผลิตพี่น้องผลิตสินค้าออกมาบ้าง สวยมากๆเลยน่ากินน่ากินเออข้ามบ่ใหญ่ น้อย ซูชิอันนี้เขาเรียกซูชิแม่นบ่หนู ซื้อซูชิบ่ลูก คุณพ่อบ่ฮู้ชื่อเด้ แต่ว่าคนนี้ก็ฮู้ชื่ออยู่อังคณา <laughs> กำลังแต่งพี่น้อง แต่ง แต่งผลิตออกมาว่างขายหน้าร้าน เป็นวิถีของพ่อค้าแม่ขาย วิถีพ่อค้าแม่ขายครับผม ร้านสาวสวย อันนี้ดอก หมากบัว
บัว
ขอเบิ่งเด้อแม่ค้าเด้อ ถ่ายใกล้ๆมันจังเป็นตาย้านออกมาเป็นตาย้าน น่ากินพี่น้องอันนี้แก้โรคหัวใจ หัวใจปั่นป่วนหัวใจผัวป๋ากินได้พี่น้อง แซ่บบำรุงหัวใจ บำรุงสมองบำรุงหัวใจกินฟักบัว
จักเดี๋ยวคือเขาเห็นอยากให้ปลาไว้จักเว้ย
<laughs> มันเสื่องบ่แซ่บ
เวลาซื้อทั่วต้มทั่วเขาเนี่ยนี่บ่เบิด
น่าเห็นบ่ล่ะซื้อแม่เจ้
ย่านตด
ตดติดิตดตดอุดผัวติเจ้ดีตดอุดผัวเลย
ย่านตดมือแรง ไอ้ตีนยัน
<laughs> เว้าหยอกเพิ่นพี่น้อง หยอกเพิ่น <laughs> เห็ดก็มีเห็ดรวม เห็ดใครเห็ดใคร เห็ดรวมเห็ดรวม เก็บเอง ตลาดแลงพี่น้องตลาดแลงบ้านเฮา ตลาดแลงเทศบาลตำบลหัวนา ชื่อหยัง เอาไปเอาไปลวกกับป่นบ่
นั่นน่ะแก้วน่ะสิบบาท
ลวกกับป่นกับแจ่ว
ฮะ
แจ่วมี
ข้าปลาแห้งสิบบาท
เป็นผักลวกอันนี้ก็กับส้มตำพี่น้องส้มตำแซ่บๆไปเนี่ย ผักพายเนี่ยส้มตำแซ่บ ส้มตำอร่อยส้มตำอร่อยแซ่บๆ
เฮ็ดไข่ค่ะเฮ็ดไข่
เห็ดไผ่เห็ดไผ่ โอ้เห็ดก็มีอยู่เนาะเจ้เนาะ ยังหลงเหลือเจ้เห็ดก็ได้ ยังหลงเหลืออยู่เนาะเห็ดเนาะ
เฮ็ดฝนบ่ถือฝนมันหลงงาม
เออมันหลงเหลือเนาะ
เฮ็ดบ้านเฮาดิตัวนี้
ผู้บ่าวตัวนั้น <laughs> เฮ็ดบ้านเฮาบ่
จ้าเฮ็ดบ้านเฮาเก็บเก็บมาให้ใหม่ๆค่ะ
โอ้ย บักเขียบก็งามงามบักเขียบ
เก็บก็เอามาให้ของหัน
ของผู้ใด
เก็บหนังค่ะ
ของบ้านเฮาบ่ โอ้ยบักเขียบพี่น้อง
เก็บมาให้เมื่อกี้นี่
บ่ อันนี้แม่ค้าขายพวงมาลัย กำลังผลิตออกสินค้า ฝีมืองามแท้เจ้
จ้าอยากเฮ็ดไหนเพิ่นได้งามๆมัน
ฝีมือดีครับฝีมือดีครับ
สวยๆถวายพระพระเพิ่นก็โอ้คืองามแท้
อืมให้พรดี ร้านผลพันธุ์ดอกไม้พี่น้อง มีร้านเดียวครับในหัวนาขายซุมื้อพระก็ขายบ่พระก็ขาย เณรก็ขาย วันพระก็ขาย เณรก็ขายขายตลอดเวลาดอกไม้ เนาะเกียรเนาะขายบ่เลือกยาม
โทรมาสั่งก็ได้ค่ะ
เอา
ทัก
เอา <laughs> ผู้สาวมาหยอก
แก้บนแก้บนพระโทรมาสั่ง
<laughs> ผู้สาวมาหยอก อันนี้สาวฝั่งโขงพี่น้องสาวฝั่งโขงมั่นฝั่งโขงอร่อย สาวฝั่งโขงคือมาไกลแท้บ่ข้ามเรือบ่เจ้ เรือเบิดก่อนนั่นน่ะ เรือเบิดก่อนได้บ่ข้ามเรือบ่นั่น <laughs> หยอกแม่ค้าพี่น้อง <laughs> รอไปรอไปนี่เบิ่งของนิดหน่อยเบิ่งโอ้ยคืองามแท้ฝีมือ น่ากินจังเลยไม่ยังลูก <laughs> โอ้ โอ้ฝีมือน่ากินได้หน่อยมักกินพี่น้อง ฝีมือสวย รสชาติเยี่ยมร้านเดียวเท่านั้นครับมีร้านเดียว ร้านมินิเค้กครับผม มินิเค้กอันนี้ลูกชายมากิน ตัวนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นกินสลัดเพิ่นอ้วนหลายแล้ววะ คุณหมอสั่งแล้ว ตัวสูงซ้ำซ่าน่ะอ้วนซ้ำหินนะ <laughs> ขอบคุณครับ อืมบักนัดพี่น้องบักนัด บักนัดบักนัดสับปะรดแปลว่าบักนัด บักนัดบักนัดสับปะรดแปลว่าบักนัด ครับผม เอง ป้าดเห็ดคืองามแต่ว่า เห็ดละโงกเห็ดละโงก หาเองพี่น้องขายเองป้า เห็ดน้ำหมาก ผู้ใดคือเสียงดัง โอ้ยพี่น้องกองละห้าสิบบาทถูก ถูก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  กองละห้าสิบบาท เอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยนายได้ ร้านผัก ร้านผักพี่น้องผักสดพริกสด พริกพริกสดสด มีหลายอย่าง อืม ขายดี อยู่ผู้เดียว สินค้า พื้นบ้านเฮาพี่น้อง ตลาดเทศบาลตำบลหัวนา เอ่อขายดีกว่าหมู่ร้านนี้อยู่นอกนอกอาคาร อยู่นอกอาคาร <laughs> ตลาดพื้นบ้านอยู่นอกอาคาร
รับอะไรดีคะ สิบบาทยี่สิบบาทจ้า
<laughs> ออนซ่อนออนซ่อนได้ เอาเก้หมู่บ่มาขายซอยบ่
เขาลาออกแล้วค่ะเขาเมื่อย
เป็นข้าออก ผู้กองครับ เป็นคือเมื่อย
อ้าวเมื่อยตัวเห็ดเพีย
มันขายดีโพดเนาะ
จ้าจนไหนนั่ง
ขายบ่ทันเลย โอ้ยอยู่ผู้เดียวได้บ่น่ะ อยู่คนเดียวนะคะที่รัก แม่ค้า อยู่คนเดียวพี่น้องขายผู้เดียว บ่มีอันนั้นเมื่อกี้ผักสลัด ผักสลัด ช่วงหนึ่งหลายๆเนาะช่วงนึงเนาะ เดือนก่อนคือหลายเด้ผักสลัดแหม หลังๆมาบ่มีเลย หลังๆมาไม่มีเลยสลัด อันนี้ถั่ว ถั่วสดสด สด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  มาแล้วบังโพกมาแล้วบังประโพกมาแล้ว บังกระโพกมาแล้วบังกระโพกมาแล้ว บังกระโพกมาแล้ว ไปเบิ่งของแปลกๆมี บ่ต้องไปดังไฟยากผู้บ่าวซื้อไปโลดอิ่มเบิดครอบครัว บ่ต้องไปหาเก็บยาก
มันซ่าแม่
อีหลีตัวบ่ต้องไปออกบ่ต้องไปหาอยู่ในป่ายาก
ไปเมื่อหอกกับขาย
เอออันนี้ลาบเทาพี่น้องลาบเทาก็มี อันนี้จะเป็น
อันนี้มกไก่บ้าน
หมกไก่บ้าน
ยังเพื่อน
อันนี้หมกหำ
โอ้โหเจอก็หู
อันนั้นโคกหม่ำ
หำเหี่ยวๆนั่น
หม่ำพ่อกระเทอะ
ที่
บ่อยากมันเหี่ยว
เฮ้ยลองเถอะเจ้าตาเหลือกคุณเรา
<laughs> อันนี้ ฮะ เออจะว่าลูกคนข้างบ้าน
ปล่อยรอดเตือนเรียนจนเป็นวาว
เออเออคืออยู่คืออยู่ คืออยู่คืออยู่ ประมาณว่า
ประมาณว่า
อืมอันนี้เป็น ปิ้งไก่
สิบบาทครับ
สิบบาทพี่น้องบ่ต้องไปดังไฟเสียเวลาเวลา อิ่มเบิดครอบครัวเลยครับ วิถีของชาวบ้านอันนี้มีผ้าขอตัวเนี่ย ผ้าขอ ผ้าขอ ผู้ใดบ่เคยเจอผ้าขออันนี้ ลาบอันนี้หมกไก่แม่นบ่
ไก่มุกหน่อไม้
หมกไก่หมกหน่อไม้พี่น้องของบ้านเฮา อันนี้เป็นผ้าขอผู้ใดบ่เคยเจอบ่เคยเห็นพี่น้อง บ่ได้เคยเห็นรอบห้าสิบปีบ่ได้ผ้าขอ <laughs> รอบห้าสิบปีผู้ใดบ่เคยถางปงถางป่าเบิ่งเอาซะ เออเบิ่งเอาซะ หุ่มเนี่ยนะหุ่มเสื้อพ่อค้าบ่ หุ่มเสื้อพ่อค้าบ่นะ เพิ่นหุ่มเซิงพ่อค้าพี่น้อง หุ้มเซิงพ่อค้าพ่อค้าขายทอดไก่ เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ เอาขอฝากเนี่ยฝากตัวเด้อเพื่อนๆ ช่องภูดิศพาเลาะ ภูดิศพาเลาะพี่น้องภูดิศพาเลาะขอฝากเนี่ยฝากตัวเด้อ ช่องน้อยๆนะครับช่องใหม่ๆกำลังหัดถ่าย นะครับผม แนะนำเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาได้ครับเด้อครับผมขอบคุณครับเพื่อนๆสวัสดีครับ